เพื่อน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูต้นคริสต์มาสอยู่ที่อ่า Emquartier นะคะ แล้วก็จะมีไฟประดับอยู่ไฟประดับอยู่ที่อ่า Emporium นะคะ เพราะว่า Emquartier กับ Emporium มันอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ตรงสถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์นะคะ แล้วเราเดินไปดูกันเนาะ ให้ดูข้างหลังก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ฝั่ง อันนี้ฝั่ง Emquartier นะคะ อันนี้ฝั่ง Emquartier แล้วก็ ฝั่งนู้น เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดินไปนะคะ จะเป็น Emporium นะคะ แต่ว่ามันอยู่สถานีพร้อมพงษ์ บี ที เอส พร้อมพงษ์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไฟคริสต์มาสกันเนาะว่าเขาจัดได้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ โอ้ย คนกำลังเลิกงานเลยค่ะ คนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอ้มืดเลย เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ อันนี้มา Emquartier ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไป Emporium นะคะ อันนี้จะดูตอน อันนี้ อันนี้ประมาณเลิกงานห้าโมงนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวดู ดูตอนห้าโมงเย็นก่อน สวยไหมคะ มาในธีมน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นธีมลูกกวาดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นธีมลูกกวาดนะคะ โอ้ยมันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แล้วก็ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ มีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างในด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า อ่า พร้อมพงษ์นะคะ ตรงข้ามจะเป็น Emporium เดี๋ยวเราเดินไป Emporium ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินไปดีกว่า ถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วก็เดินไป นี่นะคะ ออกจาก Emquartier ก็ข้ามไปตรงนี้นะคะ เพราะมันเป็นสกายวอล์กนะคะ เราไปดูที่ การประดับไฟอยู่ที่ เนี่ยค่ะ ทุกปีเขาจะประดับไฟตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นอุโมงค์นะคะ คือธีมปีนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบลูกกวาดนะคะ ธีมอะไร Wonderland หรือเปล่าหรืออะไร มันเป็นธีมแบบว่าลูกกวาดนะคะ อันนี้นะคะอยู่ฝั่งโน้น อันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้
So please show your passport and bring up to your visit. The tourist
นี่นะคะ
on the Q R code or information counter on the entrance. Again, today's promotions, terms and conditions we are now closed. Thank you, and we hope you enjoy your day at the Emporium.
ご来店中のお客様にご案内申し上げます。ズ・エンポリアムは、旅行者の皆様に
อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ
映画および
มีเป็นพวกสปอนเซอร์เยอะๆอะค่ะอย่างเงี้ย
対象商品にお使いいただけるごパーセント割引カードをご用意しております。次回の当日は
แล้วก็เข้าไปเลย แต่เราไม่
または誠にありがとうございます。
Dear valued
เนี่ยค่ะ อันนี้ฝั่งนี้คือ Emporium นะคะ อันนี้ก็อยู่เข้ามาใน อ่า ใน Emquartier นะคะ อันนั้นไปขึ้นตรงไหนเนี่ย ทำไมเราไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปขึ้นตรงโน้นก่อน เดี๋ยวไปขึ้นตรงโน้นก่อน โอ้โฮ สวยมากค่ะ อันนี้เป็นรูป เห็นไหมคะ เป็นทอฟฟี่นะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นทอฟฟี่ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นทอฟฟี่หมดเลย เป็นทอฟฟี่หมดเลย จงเปิด นี่นะคะ อันนี้ข้างหลัง เห็นรถไฟฟ้าเห็นไหมคะ เห็นรถไฟฟ้าด้วย อันนี้ให้ดูตอน อันนี้ให้ดูตอนประมาณสองทุ่มนะคะ จะกลับแล้วนะคะ ฝั่งนี้ เอ่อ Emporium ฝั่งโน้น Emquartier นะคะ จะได้จบคลิปนะคะ <laughs> สวยงามมากค่ะ อลังการ ตื่นเต้นเร้าใจ ตื่นเต้นเร้าใจมากค่ะ โอ้ย สุดยอดค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆครับ อะไรนะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายหลายๆที่นะคะ ให้ดูค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ มาดูเอ่ออันนี้คือรถไฟฟ้านะคะ อยู่สถานีพร้อมพงษ์นะคะ ไปเลย บ๊ายบายค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ